Predator เป็นหนึ่งในตัวละครที่ใครหลายคนชอบด้วยรูปลักษณ์มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวดูน่าเกรงขาม จนปัจจุบันกลายเป็นหนึ่งในตำนานตัวร้ายของโลกภาพยนตร์ที่ผู้คนยังคงพูดถึง เราจึงได้เห็นภาคต่อของนักล่าต่างดาวอีกหลายต่อหลายภาค ถึงแม้ว่าจะได้รับเสียงวิจารณ์ที่ไม่ดีเท่าไหร่นัก เช่นเดียวกับภาพยนตร์ Predator ภาคแรกในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเจ็ด แต่ด้วยกาลเวลาที่ผ่านมากลายเป็นเครื่องพิสูจน์ นักวิจารณ์จำนวนมากกลับยกให้ Predator ในภาคแรก เป็นบรรทัดฐานของภาพยนตร์แอคชั่น โดยถือว่าเป็นหนึ่งในภาพยนตร์ที่ดีที่สุดในยุค แปดสิบ ย้อนไปในช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ เป็นช่วงเวลาที่หนังแอคชั่นฮอลลีวูดได้รับความนิยม ผู้สร้างหนังมากหน้าหลายตา ต่างขุดหาและค้นคว้าไอเดียของตัวเองออกมา เพื่อให้คนดูได้เห็นการต่อสู้ และฉากแอคชั่นในรูปแบบใหม่ๆ และหนังหลายเรื่องที่ถูกชื่นชมจากนักวิจารณ์ รวมถึงได้รับความนิยม ส่วนใหญ่มักจะมีภาคต่อ หนึ่งในภาพยนตร์ที่ประสบความสำเร็จอย่างมากในยุคนั้น อย่าง Rocky ที่ได้รับความนิยมอย่างมากจนมีภาคต่อถึง สี่ ภาคในเวลานั้น และหนังนักมวยในภาคสี่นี้เป็นจุดเริ่มต้นไอเดียการให้กำเนิดนักล่าต่างดาว เรื่องนี้ถูกเปิดเผยในสารคดีขนาดสั้นในปี สองพันหนึ่ง ผู้เขียนบทภาพยนตร์อย่างจิมและจอห์นโทมัส ได้ไอเดียจากมุกตลกที่คนดูแซวหนังร็อกกี้ภาคสี่ ด้วยความแข็งแกร่งของพระเอกที่สามารถเอาชนะคู่ต่อสู้ที่ตัวใหญ่และแข็งแรงกว่าได้เสมอ แม้รูปร่างจะเสียเปรียบก็ตาม จนคนดูต่างแซวว่า หนังเรื่องต่อไปคงต้องเจอกับมนุษย์ต่างดาวถึงจะเอาชนะล็อกกี้ได้ พี่น้องโทมัส จึงนำมุกตลกไปพัฒนาต่อ จนกลายเป็นบทร่างที่มีชื่อว่า Hunter ที่พูดถึงสิ่งมีชีวิตบางอย่างมาไล่ล่ามนุษย์ หลังจากซุ่มเขียนบทจนเสร็จ หัวข้อต่อมาคือการตามหาตัวเอกของภาพยนตร์ที่ต้องมีความแข็งแกร่งที่สามารถต่อกรกับนักล่าต่างดาวได้ และหนึ่งในดาราที่กำลังโด่งดังในยุคนั้นอย่างอาร์โนชวาสเนเกอร์ ที่ถูกจดจำในฐานะ One Man Army หรือคนคนเดียวโค่นได้ทั้งกองทัพ ทางสตูดิโอผู้สร้างจึงมีความคิดว่า เมื่อชวาสเนเกอร์สุดแกร่งต้องโดนมนุษย์ต่างดาวไล่ล่าจะเป็นอย่างไร และได้ยื่นบทตัวเอกอย่างอลันดัชเชฟเฟอร์ให้กับอาร์โน หลังจากการเปิดกล้องการถ่ายทำได้ยกกองไปถ่ายทำในป่าลึกแห่งหนึ่งในเม็กซิโก เพื่อความสวยงามและสมจริงของงานภาพ แต่ไม่ได้คำนึงถึงสภาพอากาศที่มีทั้งโคลนและอากาศร้อนอบอ้าว ในตอนแรกทางบอสฟิล์มสตูดิโอเป็นผู้ออกแบบชุดนักล่าต่างดาว แต่ก็ถูกพูดถึงว่ารูปลักษณ์ของมันดูคล้ายกับแมลง แม้แต่ชวาสเนเกอร์ยังแซวว่าหน้าตาของมันเหมือนกับกิ้งก่าผสมเป็ด และทำให้เกิดปัญหาหลายๆข้อตามมา ปัญหาข้อแรกชุดของนักล่าต่างดาวหรือ Predator ถูกออกแบบมาให้ใส่ถ่ายทำในสตูดิโอ รวมถึงต้องใช้ทีมงานหลายคนช่วยในการเคลื่อนไหว บวกกับถ่ายทำในสถานที่ที่ร้อนอบอ้าว ทำให้ชุดนี้มีความยากต่อการถ่ายทำเป็นที่สุด ปัญหาต่อมาเกิดขึ้นกับผู้สวมใส่ชุด Predator เวอร์ชั่นแรกอย่างชองคลอสแวนแดม โดยมีแนวคิดที่ว่าดาราแอคชั่นจะสามารถใช้ศิลปะการต่อสู้ เพื่อทำให้ Predator เป็นนักล่าที่ว่องไว เหมือนนินจาในเงามืด ส่วนเหตุผลที่แวนแดมนะครับโบกมือลาบทนี้ไม่สามารถพิสูจน์ได้ว่าเรื่องไหนเป็นเรื่องจริง แต่มีเหตุผลส่วนหนึ่งที่คล้ายกันจากปากหลายๆคนที่พูดถึงชุด Predator เวอร์ชั่นแรกว่าร้อนเกินกว่าจะใส่ในระยะเวลานานได้ และขยับท่าทางได้น้อยดูไม่เป็นธรรมชาติ หลังจากนั้นผู้กำกับจอห์นแม็กเทียแนนก็ได้สั่งให้กองถ่ายหยุดพักการถ่ายทำ เนื่องจากชุดของ Predator คือปัญหาใหญ่ ทำให้การทำงานเกิดความล่าช้าเป็นอย่างมาก ซึ่งในเวลานั้นอาร์โนชวาสเนเกอร์ก็นึกขึ้นได้ว่าเขาพอรู้จักคนคนหนึ่งที่น่าจะช่วยทีมงานได้ และเขาจึงให้เบอร์ติดต่อชายคนนั้นไป สแตนวิสตัน นักทำ special effect พ่วงด้วยตำแหน่งเจ้าของสแตนวิสตันสตูดิโอ บริษัทผู้ผลิตหุ่นกล special effect ในรัฐแคลิฟอร์เนีย ซึ่งในเวลานั้นกำลังทำงานกันอย่างหนักเพื่อให้ทันการถ่ายทำภาพยนตร์เรื่องหนึ่ง ทางด้านโจเอล ซิลเวอร์ โปรดิวเซอร์ภาพยนตร์ Predator ได้โทรไปหาและแนะนำตัวให้สแตนวิสตันได้รู้จัก แล้วยังบอกอีกด้วยว่าได้คำแนะนำมาจากอาร์โน ชวาเซเนเกอร์ วินสตันจึงขอบทหนังมาพิจารณาอยู่สักครู่ และสิ่งที่เขาพบคือเรื่องราวนักล่าต่างดาว มีความน่าหลงใหลกับมนต์เสน่ห์ที่น่าทึ่ง รวมถึงเพื่อนรักฝากฝังมา ตัววินสตันนะครับจึงตบปากรับงานทันที แต่ความยากก็เกิดขึ้น เพราะวินสตันมีเวลาเพียง หก สัปดาห์ ที่จะสร้างนักล่าต่างดาวขึ้นมาใหม่ เมื่อทีมงานได้ยินเช่นนั้น ถึงกับมีเสียงบ่นตามมา เหตุผลเกิดจากงานในบริษัทมีความรัดตัวพอสมควร รวมถึงชุด special effect ที่ใช้เวลาทำนาน โดยใช้เวลาเกือบปีถึงจะเสร็จสมบูรณ์ แต่วิสตันเห็นว่าหนังเรื่องนี้จะต้องดังอย่างแน่นอน เขาจึงรับอาสาเป็นคนออกแบบเจ้านักล่าต่างดาวด้วยตนเองเพื่อให้เสร็จตามกำหนด วินสตันนะครับได้เดินทางหาแรงบันดาลใจในการสร้าง โดยต้องการสร้างสัตว์ประหลาดในชุดเกราะที่มีรูปร่างคล้ายมนุษย์แต่ไม่ใช่มนุษย์ จนมาในวันหนึ่ง วินสตันได้ไปพบกับโจเอล ซิลเวอร์ที่ห้องทำงาน และพบกับงานศิลปะชิ้นหนึ่งที่อยู่ในห้องนั้น มันเป็นภาพวาดของนักรบราสตาฟาเรียนจากต่างโลก จากนั้นนะครับเขาจึงร่างตัวละครนักล่าต่างดาวกับทรงผมเดดล็อก แม้ว่าวินสตันจะได้ไอเดียในการสร้างส่วนของลำตัวแล้ว แต่ที่เขายังไม่ถูกใจคือดีไซน์ส่วนหัว เพราะทำอย่างไรมันก็ดูไม่น่ากลัวและน่าเกรงขาม จนมาในวันหนึ่ง ในขณะที่วินสตันเดินทางไปสัมมนาที่ญี่ปุ่นร่วมกับเจมส์คาเมรอน พวกเขาก็ได้พูดคุยกันถึงแนวคิดที่จะสร้างนักล่าต่างดาวตัวนี้ขึ้นมา คำพูดที่คาเมรอนพูดจุดประกายให้วินสตันที่ว่าผมอยากเห็นเอเลี่ยนที่มีขากรรไกรข้างล่างเหมือนกับแมลง เพราะมันไม่เคยมีมาก่อนในหนัง วินสตันนะครับก็ได้นำคำพูดนี้ไปใส่ให้ตัวละคร Predator กลายเป็นเอกลักษณ์ที่เราเห็นกันจนถึงปัจจุบัน ซึ่งวินสตันทำงานทุกวันไม่ได้พักตลอด หก สัปดาห์ จนทีมงานสามารถกลับไปถ่ายทำได้ในที่สุด และใช้งบประมาณถึง หนึ่งจุดห้า ล้านดอลลาร์ในการสร้างชุด การจากไปของชองคลอสแวนแดม ทำให้ทีมสร้างภาพยนตร์ Predator ภาคแรกได้ทำการคัดเลือกนักแสดงใหม่ เควิน ปีเตอร์ฮอลล์ นักแสดงตัวสูงกว่า สองจุดหนึ่งแปด เมตร ที่มารับบทเป็นผู้ใส่ชุดนักล่าต่างดาว ด้วยขนาดตัวเช่นนี้ ทำให้การต่อสู้ของทหารกับสิ่งมีชีวิตต่างดาว ดูสมจริงไปโดยปริยาย เควินกล่าวถึงความยากลำบากในการทำงานว่านอกเหนือจากความร้อนความอึดอัด ด้วยความหนักของชุดแล้ว นั่นทำให้เขามองอะไรไม่เห็นตอนใส่ชุดถ่ายทำ เขาจึงต้องรู้การเคลื่อนไหวและตำแหน่งของคนที่เข้าฉากด้วยทั้งหมด เควินได้พูดปิดท้ายว่ามันไม่ใช่การถ่ายหนัง มันเป็นการเอาชีวิตรอดให้ได้มากกว่า เหตุผลที่ใช้ชื่อนักล่าต่างดาวในตอนต้น เพราะแรกเริ่มเดิมที หนังเรื่องนี้ถูกเรียกว่า Hunter ก่อนจะเปลี่ยนชื่อ เหตุผลเกิดมาจากกลัวจะไปซ้ำกับซีรีส์ทางโทรทัศน์ที่ฉายอยู่ในช่วงนั้น รวมถึงการเปลี่ยนดีไซน์ของสัตว์ประหลาด เลยปรับชื่อให้สอดคล้องและดูน่ากลัวดุดัน โดยใช้ชื่อว่า The Predator ก่อนที่จะลบคำนำหน้าจนเหลือแค่ Predator ในที่สุด ภาพยนตร์ Predator ทำเงินไปถึง เก้าสิบ ล้านเหรียญ จะมีตัวหลักในภาพยนตร์ที่เป็นนักแสดงสุดโด่งดังอย่างอาร์โนลด์ ชวาร์เซเนเกอร์ในตอนนั้น แต่ก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าหนังเรื่องนี้ได้นำพา Predator ก้าวขึ้นมาเป็นตัวร้ายที่น่าจดจำตลอดกาล และกลายเป็นแฟรนไชส์ที่มีแฟนคลับมากมายทั่วโลกจนถึงปัจจุบัน